เอามา มาเฮ็ดหมกหน่อไม้กันค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือหน่อไม้ที่เฮาเตรียมแล้วเนาะ เฮาเคี่ยนดีๆ แล้วเฮาต้มให้จืดเลยเด้อ ต้มให้เรียบร้อยแล้วก็ล้างดีๆ ดีๆ แล้วเฮาก็ไปปั่นน้ำยานางค่ะ บัดนี้ปั่นน้ำยานาง ปั่นน้ำยานางก็ข้นๆ เลย แล้วก็เอาเครื่องปรุงมาใส่ เอาตะไคร้ เอาบักพริก เอาใบแมงลักใส่ เอาเนื้อหมูใส่ เอาน้ำปลาร้า เอาน้ำปลา เอาผงชูรส เอาเกลือใส่นิดหน่อยนะคะ แล้วก็รสดีแน่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแป้งเนาะ ผู้ใดสิเฮ็ดข้าวเบือใส่ก็ได้ แต่มามื้อนี้แม่ครูอ้วนเอาแป้งคะนะคะ ใส่แป้งข้าวเหนียวเด้อ เอาใส่แล้วก็คน คนดีๆ เลยค่ะพี่น้อง คน คนให้มันเข้ากันคักๆ เด้อ คนคักๆ คนให้มันเข้ากันคักๆ ให้มันนัวนัวดีๆ มันค่อยแซ่บเด้ คันเฮ็ดบ่นัวบ่แซ่บเด้ หมกหน่อไม้นี่ อันนี้แม่ครูอ้วนใส่หมูบดนะคะ แม่ครูอ้วนใส่หมูบด หมูบด เฮามาบดเอานี่ล่ะ ซื้อเนื้อหมูมาแล้วเฮามาบดเอา นี่ล่ะ คนดีๆ ซะแล้วก็ให้มันเข้าๆ กันดีๆ เด้อ น้ำยานางบ่ต้องใส่หลายก็ได้ แต่เฮ็ดข้นๆ เอา ปั่นข้นๆ ใส่น้ำน้อยๆ แต่ใบยานางหลายๆ นะคะ เขาก็จะออกมาข้นนะคะ สีสันน่ากินนะคะ เรียบร้อยแล้วเด้ ว่าซั่นเฮาก็เตรียมตัวหาใบตองมาหมก บัดทีนี้ หาใบตองมาหมก หรือผู้ใดสิเฮ็ดหมกหม้อก็ได้เด้อ แต่ว่าแม่ครูอ้วนเฮ็ดหมกใส่ใบตองมื้อนี้ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ มีแต่สิเอาใบตองมา สำหรับใบตองที่สิเอามาเฮ็ดนั่นก็ให้เขาเหี่ยวๆ จักหน่อยซะก่อน เวลาหมกมันค่อยบ่แตกเนาะ มันค่อยบ่แตก เอาได้มาแล้ว บัดทีนี้ค่ะ ได้มาแล้ว อยากเฮ็ดหมกน้อยก็เฮ็ด อยากเฮ็ดหมกใหญ่ก็เฮ็ด ก่อนนี้ล่ะเอาบักพริกใส่ก่อนค่ะ เอาบักพริกใส่ บักพริกใส่ก่อน เอาตะไคร้ ตะไคร้มีแล้วล่ะเนาะ เอาตะไคร้ลงทั้งก้น มันค่อยหอมดี ผักอีตู่ก็ใส่นำกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว บัดทีนี้ เฮ็ดใบตองหมกเข้าไปค่ะ หุ้มใส่กัน หาไม้จิ้มฟันหรือไม้หยังก็ได้ มักแนวใดก็ได้ หาเอาไปขัดไว้ค่ะ ขัดบ่ให้เขาหลวมออกเนาะ บ่ให้เขาหลุดออก บ่ให้เขาแบนออกหั้นแหม ขัดเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาไปลงหม้อ ตัวบัดเฮาเอาไปลงหม้อนึ่ง หม้อนึ่งเฮาตั้งไฟไว้ ไผสิอยากใส่หวดก็ได้นะคะ ใส่หวดก็ได้ ตั้งใส่หวดก็ได้ แต่ว่าแม่ครูอ้วนนี่จะใส่หวดเด้อ ใส่หวดนี่มันค่อยนึ่งง่ายสุกไว เรียบร้อยแล้วเด้นี่ มีแต่ถ่ากินเท่านั้นตัวนี้